สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับมื้อนี้มาส่วนญาติพิณฝึกดีดพิณลายลำเพลินครับแบบพื้นฐานคักๆว่าต่อครับ เป็นลายลำเพลินโบราณเนาะครับมาเข้ามาเคงสายกันครับก่อนอื่น A minor มีลามีครับสายล่างมี มีตรงกับภาษาอังกฤษ E สาย2ล่าตรงกับภาษาอังกฤษ A สาย3มีต่ำตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับแล้วก็ปิดไว้เนาะครับเนาะ ผมสิขอเล่นน้ำร่องไปก่อนจักรอบพ่อเป็นแนวทางเนาะครับ ไล่ลำเพลินโบราณ ครับ มี4แถวนะครับ ลำเพลินโบราณ โน้ตที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างก็คือ ลาโดเรมี ครับ ลาลาลาสายสองดีลง บาทที่นี่โดเรมี ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง ให้ว่าแถวที่หนึ่งนี่ลานี่ลง ลาสายสองเป่าดีลง โดเรมีก็ ลงขึ้นลง ลาโดเรมีลาซอนมีเรมีโดเรมี เอาไหมครับซาซาครับ อีกเทื่อนึงครับ มันสิเป็นลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง ลาลาลง แล้วก็โดเรมี ลงขึ้นลง ลาซอนมีเรนี่ลาดีดขึ้นครับ มีโดเรมีก็ลงขึ้นเอ้ยขึ้นลงขึ้น ครับ มันสิได้จังหวะพอดีเนาะครับ ต่อไป เป็นแถวที่สองครับ ลาโดเรมีลาซอนมีเรโดลาโด มันสิเปลี่ยนแต่ ประโยคหลังเนาะครับ ลาดีลง โดลงขึ้นลงโดเรมี ลาซอนมีเลขึ้นลงขึ้นเอ้ยลงเอ้ยขึ้นลงขึ้นลง โดโดละโด ลงขึ้นลง มันสิเป็น เอาไหมครับ ครับเข้ามาทบทวนแถวที่1กับแถวที่2ช้าๆเนาะครับ บ่เห็นนิ้วเนาะครับ อีกเทื่อนึงครับ นี่ได้กลิ่นไอของ ลำเพลินแล้วครับ โดลละโดนี่นั่นนะครับ กลิ่นไอของลำเพลินนะครับ ต่อไปเป็นแถวที่3ครับ ทวนครับ โดมีเลโดละโดโดมีเลโดละโด โดมีเลโดมีโดมีเลโดละโด ลงขึ้นลง โดละโด โดมีเลโดละโด เอาแถว3ไม้ครับต่อกัน ครับ บัดที่นี่เข้ามาเอา1 2 3ต่อกันครับ นั่น โดละโดโดละโดโดละโดกกขาขาวแล้วครับบัดนี้ มาบัดที่นี่เข้ามาเอา แถวที่4แถวสุดท้ายครับ โดมีเลโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี ลงขึ้นลงโดมีเล โดเลมี ลงขึ้นลงลงขึ้นลง มาหอดลาซอนมีเลนี่ลาซอนมีเลดีดขึ้นครับ ซอนดีดลง มีดีดขึ้น เลดีดลงมันก็จะเป็น บัดที่นี่ก็มีโดเลมีกับมีดีดขึ้น โดเลมีกับลงขึ้นลง เอาไหมครับแถวสุดท้าย ครับ มันสิสับไปสับมานะครับ นิ้ว ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลง มันสิลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ขึ้นลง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  ครับ มาบาดที่นี่เฮามาทบทวน ที่ผ่านมาทั้งหมด แถว 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 ช้าๆ เนาะครับ เอาไหมครับ ลาสันดอกเนาะ <laughs> โทษครับ เป็นท่อนฝึกนิ้วได้ดีมากๆ นะครับ ลายลำเพลินนี่ มา เอาอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายครับ สมัยตั้งแต่กี้ มีพิณแล้วก็ต้องดีดลำเพลินเป็นครับ สมัยซุมื้อเป็นคนรุ่นใหม่หลายกว่าสิบ่ใคร่ดีดครับ สิดีดเพลง ดีดเพลงหยังไปตามใจมักตาม หากแต่ว่าพิณกับเสียงแคน เอ้ย พิณกับเสียงลำเพลินนี่มันของคู่กัน ห่าลางคนก็ว่ามีพิณก็ต้องดีดลำเพลินเป็น นี่แหละครับคือพื้นฐานของการดีดลำเพลิน โน้ตที่เกี่ยวข้องกับโดเรมีละซอนมีเรมีโดเรมี โดเรมีละซอนมีเร โดละโด โดมีเร โดละโดละโดมีเร โดละโด โดเรมี โดมีเร โดเรมีละซอนมีเร มีโดเรมี กลับกันไปกลับกันมา นี่คือลำเพลินครับ เฮาดีดดุๆ แล้วก็ฟังดุๆ มือเฮาสิไปคล่องนะครับ เอาอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ ผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็น ขอโทษครับ ผู้บ่ทันได้มีพิณ <laughs> เว้าผิดเนาะครับ เฮาก็สามารถท่องตัวโน้ต เล่นไปนำเลยลงท่งลงท่ากับลาโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลาโดเรมีลาซอนมีเลโดลาโดโดมีเลโดลาโดโดมีเลโดลาโดโดมีเลโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลาโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลาโดเรมีลาซอนมีเลโดลาโดมีเลโดลาโดลาโดมีเลโดลาโดมีเลโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีบัดที่นี่เฮาก็มาฝึกกันครับ ซ้ำนี่แหละครับ สามารถ ตบมือตบกองตีคิง ไปหาอ้อมบ้านได้ ไปหากินเหล้าว่าง่าย ดีดในวงเหล้าให้คนตบมือสวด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  แม่นไปดีดเพลงหยังกะสร้างวันเถาะมีพิณนี่ อันอยู่ในวงสิเป็นเพลงกะม่วนม่วนดีคือกันหากแต่ว่าคันดีดเพลง ลำเพลินขึ้นมานี่บ่ว่าไอ้ทุกอยู่ภาคใดก็สร้างสิฟ้อนสิตบมือตามที่ผมสังเกตเบิ่งเนาะครับ มัน ได้จังหวะดีเป็นตะยะฟ้อนใส่วันดอกลำเพลิน แม่นแท้มันเป่าแคนใส่น้ำครับเป่าแคนใส่น้ำแม่นบ่มีแคนเฮาก็ตบกลองตบมือตีขวดเคาะจะล่อนบ่มีกลองเฮาก็แค่เคาะแกะล่อนหรือตีพื้นตีหยังตบมือซื่อๆก็ม่วน ให้มันได้สำเนียงนะครับ คันได้สี่แถวนี่ เฮ็ดให้คล่องเลยครับ คันเฮา คล่องแล้วดีดจนคล่องแล้ว เฮาสามารถดีดโดยบ่ต้องเบิ่งนั่นเขาเอิ้นว่านิ้วมีตา นะครับคันเฮาเฮ็ดจังซั่นได้ นี่คือนิ้วมีตาซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของนักดีดพิณหลายคนรวมถึงผมนำนะครับ หลังจากที่เฮา ดีดตัวนี้ได้แล้ว สิ่งดีๆสิตามมาสิ่งดีๆสิตามมาคือหยังติ โน้ตตัวอื่นสิตามมา ตัวนี้คือตัวยั่งวันเถาะครับ ลำเพลินนี่ ยั่งแล้วบัดทีนี้สิกระจายออกไปกระจายออกไปแล้วครับมันเหมือนทางไปทางหยังนั่นแล้วโน้ตให้ว่าคือยังบ่ออกบัดนี้เฮาก็เอาเพลงมาใส่ครับ ไปได้ตลอดครับ นี่คือตัวยั่งครับ กลับไปกลับมาตบมืออยู่หั่นนะครับ นี่แหละครับคือพื้นฐานของลำเพลินสี่แถว เอาให้คล่อง คล่องส่ำใดติ คล่องจนบ่ต้องเหลียวเบิ่งโน้ต หลังจากที่เฮาดีด นั่งดีดแล้ว ปวดหลังปวดแอวให้เฮายืนดีด ต่อจากนั้นกินข้าวแลงแล้วก็ถือพิณออกหน้าบ้าน เข่งสายพิณดีๆ ซะแล้ว ออกหน้าบ้านก็เอาเลย ยาวเลยครับ อันนี้เป็นการหัดดีดพิณหรือฝึกดีดพิณลายลำเพลินโบราณ แบบปล่อยสาย คำว่าปล่อยสายนี่คือเล่นสาย เล่นเทื่อละ เล่นโน้ตไปครับ นี่ ปล่อย ดีดแล้วก็ปล่อยครับ แล้วคลิปต่อไป ผมสิมาชวนฝึกควบสายครับ ดีดหมดซุเส้นครับ อันนี้เล่น เฮานี่ เฮาดีดเล่นเส้นใดเฮาก็จับเส้นนั้นเนาะครับ ข่มเส้นนั้น นี่คือลำเพลินปล่อยสายนะครับ ฝึกเป็นการฝึกนิ้วได้ดีมากๆ นะครับ ครับ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ